ทุกคนรู้ไหมที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้ละสิ ที่นี่ก็คือ คือ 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 คือเขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยทุกคน สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก สร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นเขื่อนประเภทหินทุบแกนดินเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของลุ่มน้ำแม่กลอง สร้างบนแม่น้ำแควใหญ่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีของเรานี่เองค่ะ ซึ่งอำนวยประโยชน์ในด้านต่างๆดังนี้ช่วยส่งเสริมระบบชลประทาน โครงการแม่กลองใหญ่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยมีเขื่อนแม่กลองของกรมชลประทาน เป็นห่วงงานทดน้ำเข้าสู่พื้นที่เกษตรได้ตลอดปี เป็นเนื้อที่ถึง สี่ ล้านไร่เลยทุกคน สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สามารถกักเก็บน้ำที่ลากมาในช่วงฤดูฝนไว้ในอ่างเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมาก ช่วยบรรเทาอุทกภัยในเขตลุ่มน้ำแม่กลองให้ลดน้อยลง และสามารถใช้เป็นเส้นทางเดินเรือขึ้นไปยังบริเวณอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี และอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้น สามารถปล่อยน้ำลงผลักดันน้ำเค็มมิให้หนุนล้ำเข้ามาทำความเสียหาย แก่พื้นที่บริเวณปากน้ำแม่กลองในช่วงฤดูแล้ง และนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์น้ำจืดที่อุดมสมบูรณ์ ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับราษฎรอีกทางหนึ่งด้วย เขื่อนศรีนครินทร์นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ให้ทั้งความรู้และก็ความเพลิดเพลินแก่ผู้มาเที่ยวชมปีละเป็นจำนวนกว่าแสนคนเลยทุกคน และก่อให้เกิดการขยายตัวทางการท่องเที่ยวอย่างกว้างขวาง เช่นแพท่องเที่ยวในอ่างเก็บน้ำของเรานี่เองค่ะ
คิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรีคือทอดคนดีหัวใจของพี่เอิ้นหาอีแม่สิว่าบ่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกขันหมากไปหา ที่กาญจน บุรีคิดถึงคนงาม
ถ้าใครอยากชมความสวยงามของเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีแบบเรา อยากจะบอกว่าที่นี้เนี่ยมันสวยงามมากๆ ทั้งภูเขาแม่น้ำท้องฟ้า มันเลิศมากๆทุกคน ใครอยากจะมาตามพิกัดนี้ได้เลย
จะยกขันหมากไปหา ที่กาญจน บุรี